สวัสดีค่ะ อยากเล่าซีรี่ส์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำซีรี่ส์เรื่ององครักษ์เสื้อแพรค่ะ เรื่องราวนะคะจะเล่าถึงลู่อี้ ผู้บังคับการองครักษ์เสื้อแพรที่ขึ้นตรงต่อฮ่องเต้นะคะทำให้ได้รับการไว้วางใจอย่างมาก เขาได้รับมอบหมายให้ไปสืบคดีเหยียนซงแบบลับๆค่ะ เหยียนซงเป็นขุนนางที่มีอำนาจพรรคพวกและอิทธิพลมากที่สุดในเมืองหลวงนะคะ ลู่อี้ได้รับมอบหมายให้ไปสืบคดีที่ถูกร้องเรียนขึ้นที่เมืองหยางโจวและตามสืบเรื่องโจรวอลโคกับเฉาคุนแบบลับๆนะคะ ลู่ถิงพ่อของลู่อี้นะคะ จึงแนะนำให้เขาร่วมมือกับสำนักกองปราบที่ 6 ทำให้หยวนจินเซี่ยมือปราบหญิงได้เข้ามาร่วมทำคดีในครั้งนี้ด้วยนะคะ หยวนจินเซี่ยรับบทเป็นสาวน้อยน่ารักยิ้มสดใส เจ้าเล่ห์ฉลาด มีไหวพริบ เอาตัวรอดเก่งแต่ขี้งก อาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมที่เลี้ยงนางมาตั้งแต่ยังเล็ก ถึงจะทะเล้น ขี้เล่น แก่น แสนซน แต่ฝีมือในการสืบคดีก็ไม่ธรรมดา มีวรยุทธ์พอป้องกันตัวเองได้ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นจอมยุทธหญิง ชอบใช้ปืนพกมากกว่าดาบ ชำนาญเรื่องการสืบคดีและการแกะรอย ชนิดที่ว่าลู่อี้ก็ยังยอมรับว่านางตามเขาทันในเรื่องนี้ตลอด แต่ด้วยบุคลิกและนิสัยที่ต่างกันมาก อีกคนมาดนิ่งเย็นชา อีกคนก็ล่อนเจ้าเล่ห์ลูกเล่นแพรวๆ ถึงนางจะดูน่ารำคาญไปนิด แต่เขาก็ยอมรับว่าหยวนจินเซี่ยเก่งเรื่องการสืบคดีและการแกะรอย ถ้าได้นางมาช่วยงานก็คงจะง่ายขึ้นมาก แรกเริ่มนะคะ หยวนจินเซี่ยก็ไม่ชอบหน้าลู่อี้เท่าไหร่ ถึงกับตั้งฉายาให้เขาว่าพญายมลู่ แต่สุดท้ายนางก็นับถือในฝีมือการทำงานของเขา เมื่อล้มลุกคลุกคลานผ่านความเป็นความตายด้วยกันมาหลายครั้ง ทั้งคู่ก็เริ่มมีใจให้กันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ ที่นำแอดเข้าสู่วงการซีรีส์ย้อนยุคของจีนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่แอดมีอคติกับชื่อเรื่องมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นองครักษ์เสื้อแพรด้วย สรุปว่าไปค้นดูในเน็ตนะคะ ก็พบว่าหน่วยงานนี้มีอยู่จริงๆในสมัยราชวงศ์หมิงค่ะ แล้วก็น่ากลัวเหมือนที่ซีรีส์พูดถึงจริงๆค่ะ เรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้ามองข้าม CG บางฉากไป เนื้อเรื่องดี พระนางแสดงบุคลิกของตัวละครออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ดราม่าก็มีนิดหน่อยนะคะ แต่ชอบที่สุดก็คือพระเอกนางเอกไม่งี่เง่าเลยค่ะ ฉลาดทั้งคู่ ยังไงแอดก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ดูได้ที่ WeTV กับ iQIYI นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้นานแล้วน่าจะมีภาคไทยหมดแล้วนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ทุกคนเรื่องนี้สนุกจริงๆค่ะ ยังไงแอดก็ขอฝากอยากเล่าซีรีส์ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ